สวัสดีค่ะ ที่นี่บ้านสวนไม้หัวดอกสวยนะคะ นี่เป็นดอกคุณนายตื่นสายที่เราตัดสำหรับเตรียมส่งลูกค้าวันนี้ค่ะ กล่องนี้คุณนายตื่นสายร้อยสีสามร้อยกิ่งค่ะ ราคา เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทรวมค่าส่งนะคะ สีสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ถ้าซื้อชุดนี้นี่จะต้องมีพื้นที่ที่เยอะมากเลยนะคะ เพราะว่าชุดหนึ่งเนี่ยปลูกได้เป็นแปลงเลยค่ะ สองแปลงสามแปลงนู่นแหละ คุณนายตื่นสาย เอ่อ ห้าสิบกิ่งนะคะ ปลูกได้ประมาณหนึ่งตารางเมตรนะคะ ตรงนี้สามร้อยกิ่งก็ได้ประมาณหกตารางเมตรหรือมากกว่านั้นนะคะ เพื่อนๆที่เป็นมือใหม่นะคะ ยังปลูกดอกไม้ไม่เป็นนะคะ เรามีวิธีแนะนำให้นะคะว่าปลูกอย่างไรนะคะ สวยๆอย่างนี้ปลูกอย่างไรนะคะ ติดตามดอกไม้สวยๆที่บ้านเรานะคะ ได้ที่ Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยค่ะ สั่งซื้อดอกไม้ทักกันเข้ามานะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด ค่ะ ส่งข้อความมาก็ได้นะคะ หรือถ้าไม่รู้จะติดต่อยุ่งยังไงก็เขียนเบอร์โทรศัพท์ทิ้งไว้ค่ะ ฝากติดตามเพจด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย